สวัสดีค่ะ คุณชาวราศีเมถุนคะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน สอง เดือน สาม สี่ ห้า เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะ ท่านตรงกับสถานะใดหรือว่าหลายท่านอาจจะมีหลายสถานะท่านก็รับชมรับฟังแต่ละหัวข้อแต่ละสถานะได้เลยนะคะ ก็ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายให้นะคะ ฟ้าจะขอบารมี ครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ขอให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อแต่ละคำถาม ของคุณชาวราศีเมถุนให้ออกมาได้ใกล้เคียง แล้วก็ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ฟ้าทำนายให้ในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานความรักชาวโสด ราศีเมถุนช่วงที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมถุน ช่วงที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีเมถุน ช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ขอพลังงานค่ะ ค่ะเราดูทิศทางพลังงานชาวโสดกันนะคะ ในช่วงนี้นะ หลายๆท่านชาวโสดราศีเมถุนเนาะ ในช่วงที่ สิบสี่ มีนาถึง สามสิบ เมษายนเนี่ยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ฟ้าจะอ่านภาพรวมทีเดียวเลยนะคะนะก็พลังงานภาพรวมดวงก็ต้องมีหลายรูปแบบพลังงานอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนาะ เรามาดูกันเลยนะว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณได้พลังงาน The Tower นะคะ คุณได้พลังงาน Ten of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน The Moon คุณได้พลังงาน The Hangman โอ้โห <laughs> คุณชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงนี้หลายท่านหลายพลังงานนะ ชาวโสดนะ หลายๆท่านอาจจะเข้ามาเปิดรับชมรับฟังพอดีเลยนะ กำลังแบบอึมครึมตึงๆนะ เพิ่งจบเลยทั้งแบบ นะ โดนแทงข้างหลังนะ ความรักไม่ชัดเจนสักทีนะ รักเราสองสามคน รักเราคลุมเครือนะ เครียดเป็นทุกข์มากความสุขออกมาจากความสัมพันธ์จบยุติ ด้วยความที่แบบ มึนๆหัวเลย หลายท่านหลายพลังงานอยู่ในช่วงห้วงลมนี้ก็มีด้วยนะคะ ก็เนี่ยคุณคุณก็มีพลังงานอ๋อ Five of Pentacles นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงห้วงลมใดก็ตาม แต่ในช่วงนี้นะคะ ในช่วง สิบสี่ มีนาถึง สามสิบ เมษายน นะคะ ท่านใดที่มีพลังงานที่ตึงๆ อึมครึมจุกจบแน่นมาเนี่ยนะ เจ็บปวดมาก็ฟ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณเยียวยาหัวจิตหัวใจ แล้วก็รุกให้ไวนะคะ ความรักดีๆมีอยู่แน่นอนนะคะ ส่วนท่านใดที่ เป็นโสดมาสักพักหรือเพิ่งโสดหรือโสดมานานแล้ว ก็มีอารมณ์พลังงานที่เหมือน Five Pentacles ที่แบบว่า คนที่เราชอบก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะไอคนที่เราไม่ได้ชอบเนี่ยก็มาอ้อยมาจีบจังนะก็จะมีอารมณ์ในช่วงนี้เป็นแบบนี้อีกนะก็จะมีคนมาตื้อนะมา ชอบคุณอะไรเงี้ยแบบคุณก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ดังจิตดังใจนะก็จึงทำให้แบบเออนั้น ทำยังไงมีความอารมณ์ที่แบบฉันอยากจะเจอคนที่ใช่นะเมื่อไหร่ฉันจะเจอคนที่ใช่มีอารมณ์คิดในรูปแบบนี้ด้วยก็มีนะคะก็แหมก็เสน่ห์ดีนะคะคนชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะแต่งตัวดูดีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะ รูปร่างสีผิวคุณแบบใดก็ตามแต่นะะคุณก็จะค่อนข้างเน้นในการ บุคลิกภาพอะไรเงี้ยแต่งตัวนะคะทำทำให้แบบมีแรงดูดต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างดีนั่นเองนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามแต่คุณก็กลับเพศเอานะนะคะ คุณได้พลัง The Fool นะคะ อ่าเมื่อสักครู่เนี้ยตรงกับพลังงานที่แน่นๆจุกๆจบๆมาตัดความสัมพันธ์มาจึงมีพลังงานที่เหมือน The Fool เลยอ่ะนั่นก็ ฉันก็ปล่อยให้ชีวิตอิสระเสรีนะเหมือน The Fool แบบว่า เออก็ใช้ชีวิตแบบสวยสดหล่อไปนะบางท่านนี่ก็แบบเจอคนที่เข้ามาไม่ชอบเหมือนที่ฟ้ากล่าวมาเมื่อสักครู่นะเออไปชอบไปชอบเขาเขาก็มีเจ้าของไอ้คนที่เราไม่ได้ชอบก็มาชอบเราเนี่ยก็รู้สึก เบื่อไม่ไม่ใช่ไม่ได้ดังจิตดังใจฉันก็เหมือน The Fool เหมือนกันนะ The Fool แบบอะไรท่านหลายท่านชาวโสดมีอารมณ์แบบเหมือน The Fool นะแบบ ใช้ชีวิตสวยสดหล่อแบบอิสระเสรีนั่นเองนะคะคุณได้พลังงาน Nine of Wands นะคะก็ลองดูว่ามีใครแอบชอบคุณไหมนะคะในสื่อโลกออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆของคุณเนี่ยนะคะก็โปรไฟล์ ก็จะอาจจะมีคนมาส่องมาอะไรมาแอบดูมาชอบคุณก็เป็นได้ด้วยนะคะและพลังงานไพ่ก็แนะนำด้วยว่าสำหรับท่านใดที่มีอารมณ์ที่ข้างต้นมาเนี่ยนะเจ็บจุกแน่นพักกับความสัมพันธ์มาเนี่ยนอกจากใช้ชีวิตให้เป็นอิสระแบบเสรีเยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองให้เร็วแล้วเนี่ยก็ปล่อยพลังงานให้เหมือน เป็นประสบการณ์ความรักสัมพันธ์ที่ เอาไว้เพื่อเตือนตัวเองนั่นเองนะเหมือนพลังงาน Nine of Wands นั่นเองพลังงานไพ่ก็แนะนำนะให้คุณเก็บไว้เพื่อ ระลึกไว้ว่าเออแบบนี้นะเหตุการณ์แบบนี้หรือลักษณะแบบนี้เราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะค่ะ คุณได้พลังงาน Ten of Cups นะคะหลายท่านพลังงานชาวโสดถ้าดวงคุณเปิดนะในช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรคุณเปิดนะคะก็คือต้องบอกก่อนว่า เอ่อเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรความรักเนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนื้อในช่องฟ้าจะพูดในในรูปแบบนี้นะคะก็ความหมายว่าดวงคุณเปิดหมายความว่า พลังงานไพ่ในช่วงนี้ดวงชะตาคุณชาวราศีเมถุนเลยท่านเปิดในเรื่องของคู่ครองจะได้เจอเนื้อคู่ทำบุญร่วมกันมานะคะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านทุกพลังงานเพราะว่าขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งนั่นเองนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟ้าให้ไปเลยมีโอกาสที่จะเจอเขาเจอคนนั้นในช่วงนี้ให้ได้เรียนรู้ทำความสัมพันธ์ในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงห้วงอารมณ์ใดก็ตามแต่นะคะส่วนในอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรอดูอีกสักนิดหนึ่งนะคะนะก็ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานนะคะสมหวังค่ะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปนะคะ ฟ้าก็จะดึง รูปร่างสีผิวบุคลิกนิสัยเพิ่มเติมมาให้เป็น guideline นะคะ ให้กับชาวโสดราศีเมถุนเนาะ ก็ถ้าตรงโดนใจก็ลองดูก็อย่าไป takeซีเรียสนะคะ อ่ะฟ้าดึงมาให้รูปร่างสีผิวดึงมาให้จากไพ่ทอเรียสนะคะ คุณได้พลังงานเอ่อไพ่อวบขาวนะคะ อวบขาวสูง อวบขาวสูงใหญ่นิดนึงนะคะ คุณได้พลังงานไพ่เอ่อผิวสองสีบางนะคะอ่าคนนี้ก็จะสองสีบาง เอ่อสูงหุ่นดีเลยนะคะ เพรียวนะคะ อ่าผิวอวบค้ำ อวบค้ำนี่สูงใหญ่อีกเช่นกันนะคะ ก็ลองดูนะชอบแบบนี้ใหม่นะคะอ่าลักษณะบุคลิกนิสัยเพิ่มเติมฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Love Tarot ค่ะ ขอโทษค่ะ คุณได้พลัง Page of Swords นะคะเขาหรือเธอคนนี้จะเป็นคนพูดตรงชัดเจนนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นได้ด้วยนะคะ ก็ลองดูนะ ชอบแบบนี้ใหม่นะคะ คุณได้พลัง Knight of Cups นะเขาหรือเธอคนนี้จะดูอ่อนโยนนะคะ แต่งตัวดูแบบเนี้ยบดูดีนะ ดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความรักความสัมพันธ์นะ ก็ ค่อนข้างเป็นคนโรแมนติกด้วยนะคะ ลองดูนะ มีเสน่ห์แบบ เสน่ห์แบบหวานๆนะนะ ลองดูคนนี้ชอบไหมเนาะ คุณได้พลังแบบ Knight of Wands นะ เขาหรือคนนี้ก็ออกแบบ ชาวธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนู นะคะ ลองดูนะ ก็คนนี้จะไฟอ่อนมาก ถ้าในเรื่องของงานเนี่ยชอบการเดินทาง ชอบไฟอ่อนในเรื่องงาน ชอบเอาชนะนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องการที่จะไฟอ่อนในเรื่องของของความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน ถ้าเขาชอบหรือ คุณเจอคนในลักษณะแบบนี้นะ เขาก็จะวิ่งเข้าใส่คุณเลยแบบเข้ามาจู่โจมถามเลย เออฉันชอบเธออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนิดๆด้วยนะคะ ก็แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงนะทำงานเก่งเดินทางบ่อยนะคะ ชอบปาร์ตี้สังสรรค์เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองดูว่าแบบนี้คุณชอบไหมตรงใจกับคุณไหมเนาะ คุณชาวโสดราศีเมถุนคะในช่วงนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงห้วงอารมณ์แบบใดก็ตามแต่ความรักดีๆมีแน่นอนขอให้เปิด โอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะ ก็ที่ฟ้ากล่าวมาว่าเออจะเจอคู่ที่ทำบุญ ร่วมกันมานะ ก็ ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานเนี่ยนะก็ได้สมหวังนะคะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักเปิดทางให้นะทุกท่านทุกพลังงานเนาะ แล้วก็จะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่ แล้วก็ บุญทำกรรมแต่งบุญวาสนาต่อกันที่มีต่อกันที่ทำมานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านพลังงานชาวโสดราศีเมถุนมีความสุขสมหวัง แล้วก็ท่านใดที่เจ็บอยู่ก็ขอให้เยียวยาหัวจิตหัวใจลุกให้ไหวนะคะ ความรักดีๆมีอยู่แน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีเมถุนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน สอง เดือนนะคะ ทิศทางของคุณในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูทิศทางพลังงานกันเลยนะ คุณได้พลังงาน Two of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Queen of Pentacles อ๋อขอโทษค่ะ Two of Swords ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เป็นเอ่อ Queen of Pentacles นะคะ แล้วคุณก็ได้พลังงาน Ace of Pentacles นะ ได้พลังงาน The Magician นะคะ เป็นพลังงานที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเนี่ยนะคะ สานสัมพันธ์การเรียนรู้ทำความรู้จักกันเนี่ยนะ หลายๆท่านหลายคู่หลายพลังงานเนี่ยนะ คุณก็เอ่อเจอกัน แชทเชิญเจอกันในสื่อโลกออนไลน์นะอ่ะก็ ค่อนข้างดีนะ เจอกันแบบไม่ใช่สแกมเมอร์ เพราะว่าหลายๆท่านหลายพลังงานก็ค่อนข้างมีมีภูมิมีประสบการณ์แล้วว่าเออการคุยแชทแบบเนี้ย คือสแกมเมอร์ไหมหรือเป็นคนปกติคุยกับเราอยู่นั่นเองนะ ก็จึงทำให้เป็นพลังที่เด่นว่าคู่คุณเขาเธอคนนี้ที่เพิ่งเริ่มต้นคบพูดคุยกันเนี่ย อ่าหลายๆท่านเนี่ยเจอกันทางออนไลน์นะฟ้าพูดอีกครั้งนะก็ ชัดเจนแล้วว่าเออเป็นคนคุยกันปกติ จึงทำให้ได้พูดคุยเรียนรู้สานสัมพันธ์แบบถูกจิตถูกใจกันนั่นเองนะคุยอะไรก็ ตรงใจกันไปสะหมดเลยเหมือนแบบ เหมือนแบบว่าเออมีใครคนใดคนหนึ่งคิดว่าเอ๊ะนี่แบบ ชะตาฟ้าลิขิตหรือเปล่าอ่านะคะก็มีอารมณ์คิดในรูปแบบนี้ด้วยนะคะก็ค่อนข้างที่จะ เอออยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จับต้องได้นะเป็นทัศนคติที่คบพูดคุยกันเพิ่งเริ่มต้นคบกันแต่ เป็นทัศนคติคล้ายๆใกล้ๆเคียงกันเลยจริงคะลองดูนะว่าเออมีความคิดคล้ายๆกันนะว่าเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะชอบความรักสัมพันธ์ที่แบบจับต้องได้ไม่ชอบฉับฉวยอ่าน่าเป็นรูปแบบนี้ด้วยนะคะ และบางท่านเนี่ยที่เห็นนะคะถึงแม้ว่า จะไม่ได้เจอกันในโลกออนไลน์ก็ตามแต่นะคะคุณอาจจะอาจจะไปเจอกันเนี่ยพบพูดคุยกันโดยบังเอิญก็มีด้วยหลายคู่หลายงานที่เห็นนะก็ทำให้สื่อสารพบพูดคุยกันในช่วงนี้ถือว่าดีมากเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะเจอในโลกออนไลน์หรือไม่ใช่โลกออนไลน์ก็สื่อสารทำความรู้จักกันในช่วงดีๆมากเลยนะคะมีความเข้าใจกันนะคะสรุปให้ตามนี้เลยแล้วกันว่าพลังงานคุณสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบพูดคุยกันเนี่ยในช่วงนี้นะค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะขอให้รักษาระดับเลเวลนี้ไปให้เรื่อยๆนะคะเพื่อไปสู่กระชับความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เลเวลที่ ชัดเจนมั่นคงและดีขึ้นยิ่งไปอีกนะคะก็ขอให้ความสุข ในคู่ในความสัมพันธ์ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันนะคะนะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุณชาวราศีเมถุนที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนแล้วนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะสำหรับท่านใดที่คาบเกี่ยวอ่าคบกัน หนึ่ง เดือน สอง เดือน อีกไม่กี่วัน จะเข้า สาม สี่ ห้า เดือนก็ฟังได้เลยเหมือนกันนะ ปรับใช้ได้เนาะเรามาดูกันเลยว่าเป็นพลังงานในรูปแบบใดบ้างในช่วงนี้นะคะ คุณได้พลัง The Fool นะคะ คุณได้พลัง Nine of Pentacles นะคะ ขอโทษค่ะ คุณได้พลัง Ace of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานที่หลายคู่หลายพลังงานเนาะในช่วงนี้แบบมี plan นะแบบเออเราไปเที่ยวไปเดทไปทำความรู้จักไปทำกระชับความสัมพันธ์ให้มากขึ้นดีไหมนะหลายคู่หลายพลังงานในช่วงนี้จะคิดและพูดคุยกันด้วยนะคะ เพราะที่ผ่านมาอาจจะยุ่งเรื่องงานเรื่องเรียนนะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าที่ควรนะคะอ่ะก็จะมีการวางแผนพูดคุยกันว่าเออไปเที่ยวกันไหมไปเดทกันเนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะเพราะคุณทั้งคู่เนี่ย คือคบพูดคุยกันเนี่ย เหมือนกับว่า ทุกอย่างนะค่อยเป็นค่อยไป และมีทัศนคติใกล้ๆคล้ายๆคลึงกันเลยว่าเออจริงค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะไม่รีบไม่ร้อนนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่ เอ่อเหมือนกับว่าช่วงนี้ก็อยากจะหาเวลาเนี่ยจัดสรรเวลาไปเที่ยวไปเดทไปอะไรด้วยกันเนาะฟ้าก็สรุปให้ตามพลังงานไพ่นี้เลยคือดีมากๆพลังงานไพ่ไม่มีข้อติงเลยนะคะก็เนาะ เอ่อก็คือคุณจะไปเดทกันในช่วงนี้นัดกัน plan กันไปเดทไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยนะไปสร้างกระชับความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ก็ยังจะเป็นเนี่ยดีไปเรื่อยๆเลยยังไม่ติดขัดปัญหาใดๆนั่นเองนะคะค่อนข้างดีค่ะในช่วงนี้นะคะก็ขอให้รักษาระดับเลเวลนี้ไว้นะคะนะถ้าเขาถือเธอคนนั้นดีต่อใจหรือเขาเช็คแล้วไม่มีใครอะไรเงี้ยก็ค่อยๆสานสัมพันธ์ระดับแบบนี้เพื่อไปสู่ความรักความสัมพันธ์อีกเลเวลที่ดีขึ้นไปอีกนะคะขอให้มีความสุขในคู่ความสัมพันธ์นะคะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีเมถุนที่คบกัน หกเจ็ด เดือนจะปีแล้วนะคะในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็ฟ้าจะพูดทุกคลิปนะเป็นพลังงานโดยรวมเนาะถ้าคู่ความรักความสัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะอ๋อแล้วที่สำคัญท่านใดที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนอีกไม่กี่วันจะคาบเกี่ยวเข้ามาเอ่อ อยู่ในช่วงเนี่ย ที่ฟ้าทำนาย หกเจ็ด เดือนจะปีเนี่ยคุณก็สามารถ ฟังได้เหมือนกันเพื่อปรับใช้นะคะก็เรามาดูกันเลยนะว่าได้พลังงานในรูปแบบใดบ้างนะคะ คุณได้พลังงาน The Devil นะคะ The Devil ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Six of Cups นะ Six of Cups ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เป็น Five of Wands นะ Five of Wands ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น The Hermit ค่ะ อ่า The Hermit นะคะ The Hermit ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Death นะคะโอ้โห เบามากๆเลยนะคะ อ่ะคุณได้พลังงาน King of Wands นะคะ ว้าวนี่คืออย่าเพิ่งตกใจนะคะ King of Wands แล้วก็คุณได้พลังงาน Temperance นะ Temperance ขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น The Strength นะคะ อ่า เป็นพลังงานที่บอกเลยนะคะสองพลังงานนะคะ หลายๆคู่หลายพลังงานถ้าคำรับชมรับฟังมีลมพลังงานใกล้เคียงรูปแบบนี้ไหมลองดูนะคะก็คืออาจจะในช่วงนี้นะ อ่ะคุณจะ มีความคิดที่ว่า คู่คุณเขาเธอคนนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะอาจจะ ไปคุยกับ คนความหลังครั้งเก่าอยู่ไหมยังไม่ได้ตัดออกไหมอ่ามีความระแวงกันเกิดขึ้นนะมีความไม่เข้าใจกันในช่วงนี้ด้วยนะคะก็คือว่าเป็นรักเราสองสามคนนั่นเองก็มีความคิดแบบนี้เลยนะคะพลังงานที่สองก็คืออาจจะมีความไม่เข้าใจกันเพราะด้วยไกลกันนั่นเองนะคะบางทีคุยกันโต้แย้งกันไม่คือพูดซ้ายไปขวานะจึงทำให้แบบมีอารมณ์แบบ ไม่ไม่แน่นอนอ่ะแบบ เหมือนกับไม่ได้ดังจิตดังใจนั่นเองนะคะ ก็พลังงานที่หนึ่งเนี่ยคือ จะมีความระแวงรักเราสองสามคนถ้าเคลียร์ไม่ลงตัวอาจจะไม่ไปต่อพอแค่นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูพลังงานคู่ของคุณเขาเถอะคนนั้นเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับตัวคุณนะว่าคิดตรงกันไหมนะคะแต่พลังงานเนี่ยที่ฟ้าถืออยู่เนี่ยนะ เนี่ยตามหน้าไพ่เลยนะคะพลังงานที่หนึ่งบอกเลยว่าอาจจะไม่ไปต่อพอแค่นี้ถ้าเคลียร์ไม่จบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่ารักเราสองสามคนนะ อ่าพลังงานที่สองอ่าก็อาจจะ นอยคุยกันไม่ค่อยเข้าใจด้วยระยะทางหรือเวลาอะไรไม่ค่อยได้เจอกันถึงไม่ได้ไกลกันมากแต่ก็มีเรื่องระยะเวลาเนาะทำให้เป็นปัญหามีแบบพูดขัดแย้งพูดซ้ายไปขวามีความแบบทะเลาะกันบ่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องเคลียร์กันก่อนพอเคลียร์ลงตัวแล้วก็ทุกอย่างก็จะคลี่คลายนะคะนี่คือพลังงานที่สองนะคะแต่พลังงานเด่นเนี่ยคือพลังงานที่หนึ่งนะคะ รักเราสองสามคนอาจจะหลายคู่หลายพลังงานที่คิดแบบนี้นะคะแล้วก็ เออเธอยังไม่เลิกคนเก่าหรออะไรเงี้ยนั้นไม่ไปต่อดีกว่าไหมอ่าถ้าไม่เลือกใครสักคนไม่ไปต่อดีกว่าไหมจะมีบางท่าน เอ่อบางกลุ่มบางพลังงานจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะฟ้าก็ขออ่านพลังงานรวมเนาะเพราะว่าเอ่อ เราอ่านเนี่ยหลายท่านหลาย คู่เข้ามารับชมรับฟังก็ต้องเป็นภาพรวมเลยนะคะก็สรุปให้ตามนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูคู่ของคุณ เขาหรือคนนั้นเขาคิด ตรงกันกับคุณไหมนะคะคุณชาวราศีเมถุนนะ นะมาดูกันเลยนะ พลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นนะคะคุณชาวราศีเมถุนนะเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ เอ่อเขาได้พลังงาน Nine of Swords นะคะ เขาได้พลังงาน Ten of Cups อ่า Ten of Cups แล้วก็ได้พลังงาน Two of Swords อ่า Two of Swords ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ Death นะคะ Death ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Three of Cups อืมขอโทษค่ะ ชัดเลยนะอ่าคู่ของคุณเขานั้นคิดว่าคุณชาวราศีเมถุนแน่นอนเลยเนี่ยคิดว่าคุณไหม เพราะว่าคุณลองสังเกตพลังงานได้นะคะคุณชาวราศีเมถุนคะว่า เอ่อเพราะเป็นพลังงานที่สลับกันได้เหมือนกันแต่เนี้ยคือเป็นพลังงานที่เปิดมาว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะขอโทษค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรเขาก็ คิดว่า คิดเหมือนกันเลยเนี่ย จริงๆเขาคิดว่าคุณชาวราศีเมถุนเนี่ย คือ มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าด้วยเนี่ยนะบางทีสื่อสารกันแล้วบางทีไม่เข้าใจอ่ะ เขาอยากจะ ไม่ไม่ไม่อยากจะวิดีโอคอลแชทเชิดเลยนะเขาอยากไปคุยกับคุณเลยแบบ Nine of Swords เนี่ยแบบไปคุยกันเลยไปคุยกับคุณเลยว่าเอ้ยจะเอายังไงเออแบบ เออเลือกสักทางไหมเนี่ยนะ Three of Three of Cups นะคะ Date แบบเลือกสักทางไหมอ่าถ้าไม่เลือกเราจบกันไหมอะไรเงี้ยเขาก็คิดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพราะว่า Ten of Cups เขาก็ คือจริงๆเขาก็รู้สึกอบอุ่นอะรู้สึกว่าคุณชาวราศีเมถุนเนี่ยอบอุ่นนะเขาก็อยากจะได้ เป็นคู่นะแต่บังเอิญติดขัดที่ ที่เห็นแล้วว่าแบบ รู้ว่ารู้รู้ว่าเออแบบคุณเนี่ย คุณทั้งคู่เนี่ยนะมีใครคนซ่อนเร้นหรือเปล่ารักเราสองสามคนไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการพูดคุยเกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างแน่นอนว่า เออเรามาคุยกันเรื่องนี้ไหม คุณมีใครปิดบังซ่อนเร้นไหมต่างคนต่างจะคุยกันนะคะแล้วก็จะตัดจบว่า เขานะเขาคิดเขาคิดว่าถ้าคุยแล้ว เอ่อถ้าลงตัวก็จะไปต่อแต่ถ้าคิดแล้วไม่ลงตัว นะคะเขาอาจจะ ไม่ไปต่ออาจจะจบเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่เขาอยากได้คุณเป็นแฟนเป็นคู่เป็นครอบครัวเนาะ คุณทั้งคู่ค่อนข้างมีทัศนคติที่ค่อนข้างในช่วงนี้อาจจะมีอีโก้ใส่กันเนาะ ก็ลองดูนะคะ เอ่อ <laughs> พลังงานค่อนข้างแน่นๆอึมครึมนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ารับชมรับฟังแล้วเป็นในรูปแบบนี้ใกล้เคียงแบบนี้นะคะก็ลองดูว่าใจเย็นๆก่อนนะคะถ้าเขาหรือเธอคนนี้ดีต่อใจเขาก็มองตัวคุณเองเขาก็อยากจะ เห็นคุณเป็นในอยากจะได้เป็นคุณเป็นคู่แหละแต่มันติดปัญหาตรงที่เขาก็กังวลว่าเอ๊ะคุณมีใครคนไหมนะคะก็พลังงานไวเวอร์ซ่ากับกำได้ฟ้าก็ เห็นพลังงานหน้าไพ่เป็นในรูปแบบนี้ว่าตัวคุณชาวราศีเมถุนเองไหมที่ยังมีใครคนหรือเปล่าหรือคู่คุณเท่านั้นยังมีใครคนไหมลองสังเกตและสลับพลังงานดูได้นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบพลังงานที่หนึ่งหรือที่สองก็ตามแต่นะคะก็ขอให้คุณคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะถ้าเขาหรือเธอคนนี้ดีต่อใจ นะคะแล้วก็เช็คกันแล้วทั้งคู่อย่างไรก็ตามแต่ก็ค่อยๆดูกันไปนะคะก็รักษาระดับเลเวลความสัมพันธ์ไว้แต่ฟ้าบอกเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าเคลียร์กันไม่จบไม่ลงตัวนะคะก็ครึ่งๆแล้วกันเนาะเป็นกลาง <laughs> นะก็ขอให้ทุกคู่ทุกพลังงานนะคะ คิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ก็เป็นคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันหรอกนะ ขอให้ทำดีต่อกันไว้ถ้ามีบุญวาสนาต่อกัน แต่ถ้าหมดบุญวาสนาต่อกันก็อีกเรื่องนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะนะ ความรักคนมีคู่มีครอบครัวคุณชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูทิศทางพลังงานของคุณกันเลยนะคะ อ๋อ ฟ้าลืมบอกไปว่า ฟ้าพูดทุกคลิปนะ เป็นพลังงานโดยรวม ถ้าคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนะ เรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The High Priestess นะคะ คุณได้พลังงาน King of Pentacles นะ คุณได้พลังงาน The Tower นะคะ คุณได้พลังงาน Page of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน ขอโทษค่ะ พลังงาน Knight of Swords นะคะ เป็นพลังงานที่หลายคู่หลายพลังงานนะ ถ้าเข้ามารับชมรับฟังอย่าให้ไพ่ดูเรานะ เป็น guideline ให้ คำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราหรือเป็น guideline ให้ก็หมายความว่าเข้ามารับชมรับฟังแล้วสามารถปรับใช้ในคู่ในครอบครัวได้เลย ไม่ต้องให้เป็นพลังงานในรูปแบบที่ฟ้าจะอ่านนี้นะคะ นะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะพูดอะไรก็ตามแต่นะ จะมีอารมณ์ที่แบบไม่เข้าใจกันมากๆเลย นะคะ เนี่ยแบบโหแบบพูดอะไรก็ มีอารมณ์อะ อารมณ์แปรปรวนในคู่ในครอบครัวมาก อาจจะเป็นตัวคุณชาวราศีเมถุนก็ได้ที่แบบรู้สึกหงุดหงิดอึมครึมพูดอะไรกับคนในคู่คนเอ่อในครอบครัวคู่อะเออแบบไม่ค่อยเข้าใจอะพูดอะไรก็เถียงไฟกันไม่ไม่ยอมกันเลยมีอีโก้ใส่กันอ่าแบบ จะเถียงกันเอาชนะกันในช่วงนี้นะอาจจะด้วยเรื่อง เอ่อปรึกษากันเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ในครอบครัวจึงทำให้เป็นประเด็นมีการถกเถียงมีความไม่ยอมกันมีการ เอ่อ ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมนิดนึงนะคะ Tower นะคะก็หมายความว่า เอ่อสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยอมนะคะ ยอมใจอ่อนยอมแพ้แล้วก็จบกับเรื่องนี้ทำให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีที่สุดนะคะแต่ดูพลังงานแล้ว เป็นคุณเองไหมที่จะยอมหรือเป็นคู่ของคุณเขานั้นที่ยอมค่ะลองดูนะ นะฟ้าก็ทำนายให้เรียบร้อยในรูปแบบนี้แล้วก็คือไม่ได้เป็นพลังงานที่แย่หรืออะไรมากมายเลยเป็นอารมณ์ล้วนๆในช่วงนี้อารมณ์ แปรปรวนกันในคู่ในครอบครัวค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็แนะนำแล้ว นะคะก็ปรับสมดุลพลังงานนะคะคนเราถ้ามีคู่ชีวิตครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะคะก็ค่อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่า ถ้าเรามีชีวิตคู่ที่ดีครอบครัวดีใช่ไหม และเราเนี่ย ก็ปรับอารมณ์จูนเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ว่าปัญหาเพียงเล็กน้อยเข้ามาก็จะหาหนทางแก้ไขออกเนาะแต่ถ้าอารมณ์อึมครึม ตึงมึนไม่สบายจิตสบายใจแล้ว โชคก็ไม่เข้ามาถูกไหมคะอ่ะแล้วแล้วก็ปัญหาเล็กน้อยใหญ่เข้ามาก็หาหนทางไม่ออกหงุดหงิดบานปลายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีชีวิตคู่ครอบครัวดีแล้วก็ขอให้รักษาความสัมพันธ์ เอาไว้ให้ดีนะคะนะก็ขอให้ทุกคู่ทุกพลังงานนะคะไปปรับใช้อย่าให้เป็น แบบนี้ไปขอให้แก้ไขแล้วก็ให้ดีไปตลอดที่ สิบสี่ มีนาถึง สามสิบ เมษายนนี้เลยขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะ ฟ้ากราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอด และฟ้าก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมน้องช่องฟ้าใหม่ด้วยนะคะ ฟ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็สุขภาพทั้งภายในนะคะ สู่ภายนอกนะ สุขภาพดีพลังกายภายในดีสู่ภายนอก ออร่าเกิดใช่ไหมก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา การงานการเงินความรักดีชีวิตดีเนาะ ก็ พระก็ทำนายในให้ครบแล้วนะ ทั้งชาวโสดสถานะพิเศษคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ พลังงานดีๆ พลังงานบวกคุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ลองปรับใช้ดูนะคะ ท่านใดไม่รู้ก็ลองเปิดตามช่องต่างๆนะที่คุณถนัดหรือไปแฮงเอาท์กับเพื่อนไปช้อปปิ้งแบบออกกำลังกายนะทำตัวเองให้ดูดีนะ นี่ก็คือพลังงานดีๆเหมือนกันนะคะ หาสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เรียกพลังงานที่ดีพลังงานบวกเหมือนกันเนาะ ค่ะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องฟ้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ